รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดย ออดาซ เอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะฮะเป็นช่วงเทศกาลวันพ่อพอดีนะครับ แล้วก็อีกไม่นานก็กำลังจะถึงเทศกาลปีใหม่นะฮะเราก็เลยมีของขวัญมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะฮะซึ่งท่านจะเปรียบเสมือนตัวแทนของคุณพ่อนะครับมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับมาอ่าแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับว่าทำยังไงชีวิตของเราจึงจะสำเร็จได้อย่างท่าน เทปนี้จะสนุกสนานนะฮะแล้วก็จะมีข้อคิดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับ คุณริสิตชมเชิงแพทย์ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับท่านมากขึ้นให้ท่านแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยครับว่าตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งในที่ไหนครับ
เอ่อผมโดยอาชีพผมเป็นสถาปนิก นะผมจบสถาปัตย์ จุฬานะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ผมรับราชการอยู่ที่เทศบาลคือ กรุงเทพมหานครปัจจุบันนี้หลังจากนั้นก็มา ทำงานที่การเคหะแห่งชาติจนเกษียณอายุ หลังจากเกษียณอายุแล้วเนี่ยนะผมก็มาช่วยกิจการทางบ้าน โดยเฉพาะ หลังจากที่เกษียณมาไม่กี่ปี
ครับผม
ภรรยาผมที่เป็นเจ้าของกิจการโกกิที่หลายคนรู้จักเนี่ยนะครับ
ต้องเคยทานอยู่แล้วนะโกกิอ่าฮะ
ครับ ก็ก็ล้มป่วยนะ ผมก็ มีเวลาที่จะเข้ามาเป็นธุระ
ครับผม
ในกิจการที่ภรรยาทำอยู่ต่อเนื่องโดยได้รับการ ช่วยเหลือจากลูกๆที่ขณะนั้นก็ เรียนจบกันมา เกือบทุกคนแล้ว
ครับผม นะฮะก็อันนี้เป็นตำแหน่งท่านคร่าวๆนะฮะบางคนอาจจะเคยได้รู้จักท่านกันไปแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเส้นทางแห่งความสำเร็จของท่านนะครับทีนี้เราจะไปย้อนถึงชีวิตวัยเด็กกันสักนิดนึงนะฮะทราบมาว่าสมัยเด็กเนี่ยท่านไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า ท่านก็ประสบความสำเร็จได้อยากให้ท่านเล่าถึงชีวิตวัยเด็กของตัวเองหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อผม ครอบครัวทางฝ่ายบรรพบุรุษผมนี่
ครับผม
เป็นคนสวน
อือฮึ
นะทั้งฝ่ายคุณพ่อผมทั้งรุ่นแม่ผมผมเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่น
ครับผม
มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองมีที่ดินทำกินซึ่งสมัยนั้นที่ดินทำกินเนี่ยเราก็ไม่ให้ความสำคัญว่ามันจะเป็น แสดงฐานะความร่ำรวยอะไรนะครับแต่ถ้าที่ดินตรงนั้นถ้าไปอยู่ปัจจุบันนี้มันมีค่ามหาศาล
นั่นน่ะสิเพราะย่านนั้นย่านธนบุรีย่านวงเวียนใหญ่ทุกวันนี้รถไฟฟ้าถึงกันแล้วนะฮะ
ครับ
อา
แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็คือสวน
ครับผม
นะ ตั้งแต่ผมเล็กๆเนี่ยนะจำได้ว่า เราก็เล่นหัวกันที่นอกชานเนี่ย ถ้าเราเล่นกัน ทะเลาะกันก็จะมีเสียงผู้ใหญ่นะปรามออกมาแล้วเออเล่นดีๆอย่าทะเลาะกันนะอะไรเงี้ยคือ
ฮะ
คือมันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อยู่ตลอดเวลาน่ามันมันเป็นสังคมที่ผมคิดว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีมันอยู่ในความนึกคิดอยู่อยู่ในความสำนึกเราตลอดเวลาว่า
ครับผม
การที่เรา ทำอะไรผิดเนี่ยนะ มันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ทีนี้ตอนที่เราโตมาแล้วเนี่ยมันเกิดความ สำนึก
อืม
ตรงนั้นเนี่ยอยู่ในตัวเราตลอดเวลา
ครับผมนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นช่วงชีวิตวัยเด็กแต่ทีนี้ตะกี้เมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงครอบครัวอยากให้ขยายความขึ้นสักนิดนึงครับว่าครอบครัวมีส่วนร่วมกับความสำเร็จกับการเติบโตของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ที่จริงแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เราที่เราได้ความคิดมาจากที่เราอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตอนเราเด็กๆเนี่ยนะเมื่อเมื่อเรามามีครอบครัวของเราเองแล้วเนี่ย เราก็มีความคิดอันนั้นติดมาว่า <coughs> เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่
ครับ
เรามีลูกๆมีหลานๆพับเนี่ยเราก็ต้องเอาความคิดอันนั้นมา ที่เราต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดนะให้การเอาใจใส่ดูแลเขาไม่เด็ดสักแต่ว่าให้กำเนิดเขามา
ครับ
แล้วก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม
อือฮึ
พูดถึงเรื่องบุญกรรมผมก็อยากจะเน้น
ฮะ
หลักของพุทธศาสนาที่ว่า
ครับ
แต่ละคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันก็มีไอ้ทั้งกรรมดีกรรมชั่วติดตัวมาผมอาจจะโชคดีที่ว่าผมมีกรรมดี นะเอ่อมาด้วย ทำให้ผมได้ลูกที่ดี
ครับ
นะถ้าถ้าผมไม่ได้ลูกที่ดีแม้ผมจะมีความพยายามไงก็ตามพับเนี่ยแต่ถ้าเผื่อ มันไม่มีองค์ประกอบที่จะช่วยกันหล่อหลอมให้เขาเป็นคนดีได้มันก็คงทำไม่สำเร็จ
เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องประกอบกันไป ครับผมทีนี้พูดถึงครอบครัวท่านไปแล้วพูดถึงตัวท่านเองบ้างทราบมาว่าในวัยเด็กเนี่ยหลายอย่างที่ท่านต้องผ่านมาเนี่ยท่านต้องดิ้นรนด้วยตัวเองต้องทำมันด้วยตัวเองจริงแค่ไหนครับ
มีความคิดที่จะส่งเสริมนะให้ให้ลูกเนี่ย ได้มีโอกาส เล่าเรียน
เรื่องการศึกษาเน้นเป็นหลักนะฮะ
ก็ต้อง ต้องต้องเข้าใจว่า ครอบครัวข้าราชการเนี่ยนะรายได้มันก็ได้มาจำกัดจากเงินเดือนเท่านั้น
ครับผม
นี่คุณแม่ผมเนี่ยก็เป็นแม่บ้าน ก็มีโอกาสที่จะช่วยครอบครัวโดยการทำขนมขายมั่งทำอะไรพวกนี้นะ
ครับผม
ตอนนั้นเราย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ผมเองก็ เล็กๆเนี่ย ก็หนีสงครามไปก็ไปอยู่กับคุณพ่อด้วยได้เรียนหนังสือที่นั่นอยู่ระยะหนึ่ง
ครับผม
เมื่อผมเอ่อเรียนจบมัธยมปีที่ห้า
ครับ
<coughs> คุณพ่อผมก็เอามาฝากเรียนที่กรุงเทพอยู่กับญาตินั่นแหละฮะ
อือฮึ ครับผม
อย่างเก่า เอ่อได้เรียนโรงเรียนอำนวยศิลป์
อืม
จนกระทั่งจบมัธยมปีที่หก
ครับผม
เราก็สอบเข้าโรงเรียนเตรียมนะตามแนวทางที่ผมฝังใจจากพี่ชาย
ครับผม
ผมก็เข้าโรงเรียนเตรียมได้
อืม เรียกได้ว่าพยายามด้วยตัวเอง ดิ้นรนด้วยตัวเองเลยนะครับ
ฮะ ก็ก็หลังจากจบโรงเรียนเตรียมเนี่ยผมก็สอบเข้าจุฬา
ครับ อือฮึ
ก็เรียนในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
ครับผม
ที่ผมเลือกคณะนี้เพราะว่า อย่างที่เรา เรียนแต่ต้นว่า ครอบครัวเราค่อนข้างจะไม่มีทรัพย์สมบัติ <coughs> ผมต้องเน้นในเรื่องเรียนวิชาชีพเป็นหลัก
อือฮึ ครับผม
ก็รับก็ก็จุดมุ่งมั่นอยู่ก็คือต้องต้องรับราชการ
ครับผม
เพราะว่าเราไม่มีทุนทรัพย์ที่จะมาประกอบวิชาชีพด้วยตัวเองได้
อือฮึ
ไม่ช้าผมก็แต่งงาน
ครับ
<coughs> เมื่อแต่งงานปั๊บนี่ผมก็มีลูกเลย
อืม
แล้วก็มีลูกติดๆกันไป แปดคน
อืม
นี่ตอนลูกเรียนหนังสือเนี่ย ภรรยาผมมีจุดมุ่งมั่นมากว่า
ครับผม
ต้องให้ลูกได้เข้าโรงเรียนที่ดี
อือฮึ
เพื่อว่าจะได้สร้างรากฐานในอนาคต แกคิดว่าการที่เข้าเรียนดีนี่มันสร้างสังคม
ครับผม
ที่ดีให้กับลูกตั้งแต่เบื้องต้น
นั่นก็เป็นความคิดตอน ตอนจุดเริ่มต้นนะครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยฐานะเราตอนนั้น <laughs> มัน มันก็ ค่อนข้างจะลำบากนะที่จะดิ้นรนเอาลูกเข้าเรียนในระดับโรงเรียนดีๆซึ่งมันต้องใช้สตังค์
ครับผม ครับ
ขั้นแรกเนี่ยเราก็ เรื่องกู้หนี้ยืมสินกันเนี่ย
ครับผม
เพื่อจะเอาลูกเข้าโรงเรียนให้ได้
อือฮึ
ก็บางทีเราก็อาจถูกปฏิเสธจากญาติพี่น้องที่ว่า เมื่อไม่มีสตังค์ เรียนโรงเรียนวัดก็ได้ทำไมต้องเข้ามาเรียนโรงเรียนดีๆอย่างนี้
ครับผม
ภรรยาผมแกไม่ยอมแกดิ้นรนจนกระทั่งเอาลูกเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงพอสมควรโรงเรียนฝรั่งเนี่ยอย่างนี้
ก็เป็น เป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ นะครับ แต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมครับ ทราบไหมว่าจริง ๆ เส้นทางต่อจากนี้นะครับ ยังมีอุปสรรคต่าง ๆ อีกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากว่าจะถึงความสำเร็จก็ต้องผ่านอุปสรรคเหล่านั้น แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันในฝันให้ไกลไปให้ถึงช่วงที่ สอง นะครับว่าอุปสรรคต่าง ๆ ท่านผ่านมาได้ไง ติดตามชมช่วงหน้าครับผม
รายการฝันให้ไกลไปถึงกับโครงการ My Finance Coach ซึ่งเป็นโครงการจุดประกายความสนใจ ให้ความรู้เพิ่มพูนทักษะทางด้านการเงินให้กับเยาวชน เน้นการสอนโดยใช้ตัวอย่างแบบฝึกหัด ซึ่งทำได้จริงแบบ interactive ที่สามารถสื่อสารได้ทั้งสองทาง ช่วยเยาวชนเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจและการเงิน แบบเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของพวกเขาได้ รวมถึงมีทักษะความสามารถที่จำเป็นในการดูแลรับผิดชอบในเรื่องเงินได้เป็นอย่างดี ซึ่งเยาวชนประสบความสำเร็จมาแล้วในหลายประเทศ สำหรับประเทศไทยนั้น ได้ดำเนินโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นปี คศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดี
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดย ออดาร์ เอ็กซ์ตร้าโทนิกและแชมพู
ไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะฮะตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่กับคุณฤสิทธิ์ชมเชิงแพทย์นะครับเทปนี้เป็นเทปวันพ่อด้วยนะฮะน้องๆหลายคนที่กำลังดูอยู่ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยสอนเราเลยนะครับทีนี้เราคุยกันต่อเมื่อสักครู่นี้นะฮะถึงเรื่องของชีวิตของท่านหลังจากผ่านช่วงชีวิตวัยเด็กมาแล้วอ่ะเข้าสู่วัยทำงานวัยผู้ใหญ่ละอุปสรรคต่างๆที่เราต้องทำงานระหว่างอ่าที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยฮะเราผ่านอะไรมาบ้างครับอุปสรรคต่างๆเหล่านั้น
จุดเริ่มต้นของเราก็คือว่า ตอนนั้นเรามีลูกหลายคนแล้ว
ครับผม
เราทำไงจะเลี้ยงลูก ของเราเนี่ยให้ให้ได้ดี
แปดคนนะทั้งหมด
เหมือนกับคนอื่นที่เขามีปัญญาเลี้ยงลูกเพราะว่าเขามีเงินมีทอง เราก็ค่อนข้างจะขัดสนอัตคัด
ฮะ
แต่จุดมุ่งมั่นของเราอย่างนึงก็คือว่าทำไงก็ได้ที่ให้ลูกเราได้เรียนดีนั่นเป็นเบื้องต้นของการให้ให้ต้นทุน นะกับลูกภรรยาผมเองเนี่ยแก มีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เราคงเป็นตัวอย่างที่ว่าเมื่อเราเกิดมาท่ามกลาง ความ วุ่นวายที่ต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ยนะ ถ้าเผื่อ ลูกเรา โตขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราจะไม่ให้เขาประสบปัญหาเหมือนที่เราประสบมา ก็คือว่าเราคงจะต้องพยายามสร้าง ฐานะครอบครัว ให้มีทุนทรัพย์ให้มีหลักทรัพย์ เมื่อลูกโตขึ้นมาวันข้างหน้านะเขาจะได้มีต้นทุน
ครับผม
ในการที่จะประกอบอาชีพหรือร่ำเรียนได้ด้วยความ
สามารถต่อยอดไปได้เรื่อย
สบายใจที่ว่าไม่ต้องมาห่วงกังวลเหมือนกับพ่อแม่ประสบมาคือการเรื่องปากท้อง
ๆครับผม อือฮึ
เรื่องหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าเราน่าจะต้องมีเวลา เพื่อให้การ ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดเหมือนกับเราประสบมาเมื่อสมัยเด็กๆที่ว่า จะเล่นจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่
ครับผม
เราก็ใช้เวลาดูแลเขา รับส่งเขา แทบจะเรียกว่าจากประตูบ้านถึงประตูโรงเรียนไม่ให้เขาแวะข้างทางที่ไหนเลย
ใกล้ชิดมากนะฮะดูแลให้อยู่ในสายตาตลอด
ครับ
ฮะ
ภาระในการรับส่งก็เป็นหน้าที่ของผม
ครับผม
บางครั้งภรรยาผมก็ไปรับ พร้อมจะซื้อกับข้าวกลับบ้านด้วยอย่างเนี้ย นี่เวลาที่เราอยู่กันในรถเนี่ย ผมคิดว่ามันมีเวลาพอที่เราจะคุยกับลูก
ครับผม
อย่างน้อยก็ถามเขาในเรื่อง การเรียนหรือเรื่องปัญหาต่างๆอะไรพวกนี้นะ
ชีวิตประจำวันทั่วไป ฮะ
มันเป็นเวลาที่ผมคิดว่าเออเราเราใช้โอกาสนี้ได้
ครับผม
เรื่องหนึ่งที่ผม เน้นมากคือเรื่องของการรักษาเวลาผมคิดว่า ถ้าทุกคนเนี่ยนะรักษาเรื่องเวลาแล้วเนี่ยเขาจะมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่ว่าทำอะไรก็ตามถ้ามันมีเวลาเป็นตัวกำหนดนะ
ครับ
คนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยความสำคัญกับเรื่องเวลาเท่าไหร่ ผมคิดว่าการสร้างนิสัยในเรื่องการ รักษาเวลาเนี่ยช่วยเขาอย่างน้อยก็เป็นคนซื่อสัตย์ ก็คือซื่อสัตย์ต่อเวลา
ครับผม
สอนให้เขามีระเบียบวินัย เพราะว่าเมื่อตอนเราเด็กๆเนี่ยเราก็เคยถูกอบรม มาในลักษณะนี้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ยเขาจะดูแลเรา ทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่อง การแต่งเนื้อแต่งตัวการรู้จักกาลเทศะ
ครับผม พอดีเลยอยากทราบถึงแนวคิดของท่านพอดีครับว่าอ่าสำหรับตัวท่านเองเนี่ยท่านมองว่า อะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เด็กสมัยใหม่เยาวชนอย่างทุกวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้ยากกว่าคนในยุคก่อนกว่าคนในยุครุ่นเราครับ
ผมคิดว่าเออไอ้ความตั้งใจของผู้ใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยมี อยู่ที่ว่าไอ้เด็กที่ว่าเนี่ยเขาเปิดรับหรือเปล่า
ครับผม
นะบางครั้งเนี่ยเขาไม่เปิดรับเลยนะ อย่างเช่น ทุกวันเนี่ยเวลาเด็กไปไหนมาไหนจะเห็นว่าพอ เอ่อ มีเวลาปั๊บเนี่ยเขาก็จะนั่ง
ครับ
ควักไอ้ไอ้โทรศัพท์ขึ้นมามือถือเนี่ยนะ
มือถือเกมอะไรเงี้ยอ่าฮะ
มากดเล่นโดยไม่สนใจใครเลย
ครับผม
มันบางทีปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยคิดว่าเขาเขาปิดนะตัวเขาเองที่ที่จะรับไอ้การ เอ่อเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆมันก็เป็นเรื่องยากพอสมควร
ครับผม
โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ย สื่อเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องเรื่องสำคัญมากนะที่จะเป็นตัวอย่างกับเด็กๆพวกนี้
ครับ
บางครั้งเนี่ยที่เขาเห็น เป็นเรื่องธรรมดาในทีวีอยู่ทุกวันเนี่ยคือผมเห็นเวลาเขาสัมภาษณ์ดาราที่ไรเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นสาระเลยผม
ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนฟัง
ใช่ เออส่วนมากถ้าถามดารายอดฮิตทั้งหลายก็คงจะถามแต่ว่าเป็นยังไงเออคู่รักเขาอย่ารักกันอยู่หรือเปล่าแยกกันแล้ว
อ่า พูดเรื่องแฟนพูดเรื่องความรักกันอ่ะฮะ
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ มันไปอย่างเงี้ยแล้วทุกคนให้ความสนใจอย่างนั้นนะ
ครับผม
ผมคิดว่าเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เด็กเขาก็ถือเอ้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเนี่ยทีวีเขายังออกอย่างนี้ ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันไม่ไม่ใช่เรื่องอะไร ที่ที่เสียหาย
ครับ
ไอ้การเคารพให้การเคารพนับถือผู้ใหญ่ผมคิดว่ามันก็ก็ก็น้อยไป การพูดจาซึ่งสมัยก่อนเราพูดว่า พูดไม่มีหางเสียงเนี่ย ไอ้ครับไอ้ขาขาอะไรนี่มันมันหายไปแล้ว
ทุกวันนี้เด็กสมัยนี้พูดห้วน
พูดห้วนๆ
อา
เออบางครั้งเนี่ยผมไปติดต่อ
ครับ
ราชการหรือผมไปหาหมอเนี่ย
ครับ
ผมเคยได้รับการทักทายจากพยาบาลว่าเอ้าลุงเป็นอะไรมา
อือฮึ เหมือนสนิทกันมาก นะ เหมือนเป็นเพื่อนเล่นกัน อย่างงี้
คือคือเขาน่าจะรู้ไม่รู้เราเรียกว่ากาลเทศะเนี่ยนะ
ครับผม
อันไหนควรอันไหนไม่ควร ผมก็ไม่อยาก จะว่าเขาหรอกนะที่จริงแล้วสังคมมันเป็นอย่างนั้นเอง แต่ทุกวันเนี่ยนะ ไอ้ภาษาที่ผมพูดเนี่ยบ้านนอกเขาใช้กันนะ
ครับผม
แล้วอย่าอย่าไปถือว่าคนบ้านนอกเนี่ยไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรที่บ้านเมืองที่เขาเจริญเขาใช้เขาปฏิบัติกันแต่ผมยังเห็นนะในใน ครอบครัวในสังคมต่างจังหวัดเนี่ยเขายังให้การเคารพนับถือ
ครับผม
ผู้ใหญ่กัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นกันเอง แต่ว่าเรื่องเคารพนับถือผู้ใหญ่ก็ยังคงมีอยู่
ใช่
ครับ
ผมไม่เข้าใจว่าในเมืองหลวงในกรุงเทพเนี่ยเวลามันมีน้อยยังไง
ครับผม
ไอ้หางเสียงมันเลยหายไป
<chuckles> อาจจะเป็นเพราะว่าเร่งรีบกันมากครับ กลัว กลัวจะ ถ้าใส่เติมหางเสียงเข้าไปอาจจะช้านะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นเพียงเรื่องนะครับที่ อ่า ท่านเล่าถึงอุปสรรคต่าง ๆ เรื่องของแนวคิดของท่านกับเยาวชนนะครับ แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับ ช่วงหน้านี่ต้องติดตามกันให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าท่านจะมาบอกถึงเคล็ดลับนะครับในการที่จะเลี้ยงลูก ๆ แต่ละคนให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งลูก ๆ ของท่านก็ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดย ออดาซ เอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่กับคุณฤสิทธิ์ชมเชิงแพทย์นะครับ ซึ่งวันนี้ท่านก็ อ่า ได้กรุณามาเล่าเรื่องส่วนตัวนะฮะที่น้องๆสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ ทีนี้สำหรับช่วงสุดท้ายนะฮะเราทราบมาว่าท่านมีลูกๆเยอะนะฮะแปดคนด้วยกัน ซึ่งแต่ละคนก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้น อยากให้ท่านเล่าถึงเคล็ดลับในการเลี้ยงลูกประสบความสำเร็จหน่อยว่าต้องทำยังไงบ้าง เพราะทราบมาว่าลูกแต่ละคนของท่านเนี่ยทั้งตรงต่อเวลาทั้งเรื่องระเบียบวินัยนี่ก็เป็นที่หนึ่งเลยใช่ไหมฮะ เล่าให้เราฟังนิดนึงครับผม
ก็เนื่องจากว่าผมมี ลูกหลายคน
ฮะ
นะแล้วก็ก็เติบโตอยู่ในบ้านเดียวกัน
ครับผม
นั้นผมคิดว่าไอ้การที่จะอยู่รวมกันโดยที่ มีความสงบเรียบร้อยนะแล้วก็
ฮะ
มันน่าจะต้องมีกติกา
ครับผม
อะไรสักอย่างหนึ่งผมคิดว่าการที่จะสอนให้เขารู้จักคุณค่าของเวลาเนี่ยนะเป็นเรื่องสำคัญ
ฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการ ตรงต่อเวลา
อันนี้สำคัญมาก
นะเพราะว่าเขาไม่อย่างนั้นพับเนี่ยนะเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรเป็นจุดยึด
อืม ครับผม
นะเรื่องที่จะให้เขามีแนวทางในการปฏิบัติ ผมเองเนี่ยผมก็ได้รับ การสั่งสอนมานะจากบรรพบุรุษของผม
ครับผม
เรื่องของการรักษาเวลาเนี่ยนะ เนี่ยลูกเต้าทุกคนเนี่ยถ้าเขาไม่รักษาเวลาแล้วคนจำนวนมากมาอยู่ด้วยกัน ถ้าเราไม่เอาเวลาเป็นตัวกำหนดบางครั้งเราทำอะไรที่มันจะต้องใช้เวลาพร้อมๆกันเนี่ย
ครับผม
มันคงไม่ประสบความสำเร็จในในเบื้องต้น
อืม เพราะมัว มัวแต่รอแต่ละคนก็ไม่ได้ทำกันสักทีนะครับ
ครับ ผมแม้แต่ เป็นครอบครัวที่ไม่มีฐานะใหญ่โตอะไรก็ตามแต่คุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนมีระเบียบ
ครับผม อือฮึ
ท่านจะสั่งสอนเราในเรื่องการมีระเบียบเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ย ผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย จากบ้านเราเนี่ยไปตลาดเนี่ยระยะห่าง สักร้อยสองร้อยเมตรเนี่ย
ใกล้ ๆ นะครับ ไม่ไกล
บางวันเนี่ยเราอยากจะออกไปทานก๋วยเตี๋ยวนอกบ้าน
ครับผม
คุณแม่ผมยังต้องให้ผมอาบน้ำแต่งตัวใส่รองเท้าผัดหน้า
ต้องแต่งตัวดีออกจากบ้าน
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะบอกว่าเออเรา เออ ได้รับการยกย่องจากชาวบ้านเขาเนี่ยว่าเออเป็นครอบครัวราชการ
อือฮึ
เออเป็นคนกรุงเทพนะ มันน่าจะมีวัฒนธรรมดีดีกว่า
ต้องดูแลตัวเองด้วย
ต้องดูแลตัวเอง
ครับผม
ไอ้นี่ผมก็ก็ติดไปถึงลูกบางครั้งเนี่ยเรานัดหมายไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องย้ำเขาว่าเออเขาควรต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
อือฮึ เขา บางคนเขาตัดสินจากภาพลักษณ์ที่เห็น
ใช่ใช่
อืม
ไอ้พวกนี้มันก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมคิดว่ามันสร้างนิสัยที่ดีที่ติดตัวเขาไป
ครับผม อือฮึ อีกอย่างหนึ่ง
วันหนึ่งเขามีลูกมีเต้าเขาจะได้เอาไปถ่ายทอดไปสอนลูกเขา
ครับผม ทีนี้เรารู้มาว่าอย่างหนึ่งที่ท่านมักจะสอนลูก ๆ อยู่เสมอ คือให้พยายาม อดทน อย่างเงี้ย อยากมีอยากได้ เราต้องพยายามดิ้นรนด้วยตัวเอง เรื่องนี้เป็นยังไงครับ?
ผมคิดว่าเอ่อเนื่องจากเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันบ้านก็ก็ขนาดเนี้ย มันเห็นกันอยู่ตลอดเวลา <coughs> พ่อแม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน
ครับ
บางครั้งต้องประกอบ อาชีพอย่างผมเองบางทีผม
ครับ
เอ่อเป็นสถาปนิกผมก็เอางานมาทำที่บ้าน
ครับ
เขียนอยู่จนดึกจนดื่นภรรยาผมอาจจะทำขนมขายใช้เวลาจนค่ำมืดอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในสายตาลูกว่า เออพ่อแม่เขาลำบากลำบนนะก็ก็เพื่อเพื่อเราเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดี
ครับผม
เออเขาก็รู้ว่าที่มาของเงินที่เลี้ยงดูเขาเนี่ยมันได้มาด้วยความ เหนื่อยยากพอสมควร ไม่ได้ได้มาง่ายๆหรือไม่มีสมบัติติดตัวมาเหมือนกับครอบครัวอื่นๆ
ครับผม
ถ้าอยากได้อยากมีก็ต้องทำ
อืม
อืม
ต้องมุ่งมั่น ต้องตั้งใจอย่างที่ท่านทำ
อืมอืมอืม
ครับผม ทีนี้นอกจากเรื่องของการให้ การเอื้อเฟื้อกันภายในครอบครัวแล้ว อย่างเงี้ย อย่างที่ท่านได้เล่าไป ท่านได้มีโอกาสถ่ายทอดตรงนี้ให้กับคนข้างนอกบ้างไหมมีโอกาสได้ให้สู่คนข้างนอกบ้างไหมครับ
เมื่อเมื่อผมครอบครัวผมประสบความสำเร็จแล้วลูกเต้าเรียนจบแล้วนะธุรกิจในครอบครัวก็เจริญก้าวหน้าพอสมควรแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
เราก็ก็คิดนะเผื่อแผ่ถึงคนอื่นเขา
ฮะ
โดยเฉพาะภรรยาผมเองเนี่ยนะก็ได้ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม
ครับผม
เข้าไปช่วย ในกิจการ ทางด้านสาธารณกุศลหลายๆอย่าง ไปเป็นสมาชิกไลออนซอนต้า
อืม
ไปช่วย สมาคมอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ รวมทั้งเรามีผลิตภัณฑ์ของเราเองนี่ก็ไปแจก นะไปเผื่อแผ่ มาเขาขอทุนการศึกษามาเราเราช่วยได้เราก็ให้
ครับ
บาง จนทุกวันนี้นะเราก็ยังช่วยเหลือพวก
ยัง
ทุนการศึกษาแก่เด็กพวกนี้นะฮะ
ครับผมซึ่งก็ยังทำอยู่ตลอดนะฮะ
ฮะ
ซึ่งทุกอย่างก็เป็นอีกปัจจัยนึงนั่นแหละที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้เพราะว่าด้วยจิตที่เอื้อเฟื้อนะฮะไม่ใช่แค่กับคนในครอบครัวแต่ยังเผื่อแผ่ไปถึงคนข้างนอกด้วย
อืม
ทีนี้ครับผมสุดท้ายอยากให้ท่านฝากถึงน้องๆที่กำลังชมอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนที่จุดเริ่มต้นอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากนักเหมือนอย่างเราทำยังไงให้เขาประสบความสำเร็จได้อย่างที่เราเป็นครับ
ผมคิดว่า ทุกคนเนี่ยนะก็นอกจากต้องมีเป้าหมายในชีวิตแล้วเนี่ยนะก็ต้องมีความมุ่งมั่น นะเพื่อจะ ทำจริง ไม่ใช่ว่า รอ โชคลาภ มาเกยอย่างเดียว ภรรยาผมเคยพูดว่า ทุกคนเนี่ยนะ จะ ทำการอะไรทั้งหลายแหลก มันต้องมีอุปสรรคทั้งนั้นน่ะ แต่อุปสรรคเนี่ยเขามีไว้ให้เราแก้นะ นะคุณมาดีเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาครอบครัวเราประสบ อุปสรรคอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าเราไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้วเนี่ยนะ คุณมานีเป็นคนใจเย็นมากจะบอกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็แก้ปัญหาได้ บางครั้งเรานึกว่าไอ้ปัญหาอุปสรรคเราเนี่ยมันมีกำหนดวันเป็นตัวกำหนดเนี่ย เรากลัวว่า มันจะผ่านพ้นวันนี้ไปได้ไหมนะ แล้วมันก็ผ่านไปได้นะเอ่อแม้จะมัน เบาลงบ้างหนักขึ้นบ้างแล้วแต่ภาพเนี่ยแต่เวลาเนี่ยมันช่วยเหมือนเป็นตัว ทอดเวลาให้เราแก้ปัญหาแก้ปัญหาแต่ทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ได้ รอ แต่โชคลาภเข้าเข้ามานะทุกคนเนี่ยถ้าอยากอยากมีอยากได้เนี่ยมันก็ต้อง ตั้งใจที่จะทำเองคิดเอง
ครับ
อย่าอย่าหวังพึ่งพาใครเขาทั้งหมดถ้าไม่งั้นมันจะเคยตัวเพราะว่าอะไรก็ไปพึ่งอะไรก็ไปขอ เอ่อถ้าคนที่เกิดมา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสบายไปหมดแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีความพยายามที่จะต้องดิ้นรน แต่วันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเขาเจออุปสรรคปั๊บเนี่ยโดยที่เขาไม่เคย ฝึกจิตฝึกใจให้มันมีการต่อสู้มาก่อนเมื่อเจออุปสรรคหนักเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาอาจจะประสบ ปัญหาแบบล้มเหลวไปเลยก็ได้ ซึ่งน่าสงสาร
นะฮะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่ท่านได้สอนนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องเล่าดีกว่านะจากผู้ใหญ่นะฮะสู่รุ่นเด็กๆนะครับถ้าเกิดน้องๆดูแล้วสามารถที่จะนำไปคิดและนำไปทำตามได้ก็จะต้องประสบความสำเร็จเหมือนอย่างแขกรับเชิญในวันนี้แน่นอนนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณพิสิทธิ์ชมเชิงแพทย์ครับผมขอบคุณครับ
ดีครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปถึงได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน